เอ้ยยังไงวะเนี่ยเห็นยัง โอ้โหโดดดีได้บ่
นี่แหละนี่แหละ
โอ้จี้บ่วะเนี่ย
ยิน
อ๋อสวัสดีครับพี่น้องป้องป้ายสุภูสุขคนครับ อยู่กับอีกสัตว์ทิศอีกเช่นเคย หลังจากที่เราไป เอ่อพยายามตรงถึงลากเนาะนะครับไล่ปลาบืนมาสามตัวเราทำการ เอ่อเออยังสถิตส่งเครื่องบ่
นุ่มยังรัก
โอ้ส่งเครื่องนะครับผลงานเรือจากเขาเอาเอาปิดไว้ดีกันเต้นออกนี่อืม
อีกิน
ทุกคนหน่อย
อ่าอุ่น
ทุกคนหน่อยปลาดุกหน่อยเนาะ
อืม
ยังอ่ะ
ปะโก
กี่กินเนี่ยเนาะ
กินเนี่ย
อืมเกลือเนาะเอาจับได้บ่บัดนี้
ไอ้ไอ้ไอ้แบบแบบมันแดงผมเนี่ย
ฮะ มาแดงไทย
มันแดงนี่
อาม่าหนึ่งอาม่าอันเฮ็ดเจ้าบ่
ตะเกียวเลยเอาตะเกียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เอาให้มาอยากมาอยากบ่อึดนี่นะจับไปบ่ละมื้อนี้
มัน
จับปลาคอไว้เลยนะ เอาเบิ่งจับมันไหนเอาเบิ่ง
จับไหน
ยึบทำแน่นๆฮึดฮึบนี่เรียบร้อย อาทิตย์จัดให้แล้วจีแสบได้มาคนหน่อยนี่แสบก็บ่คนใหญ่มันเลยนี่เนาะ
เดี๋ยวมาคุยกันเลย
อืมขนาดกี้นี่ว่า กินบะดูกเลย
ยำ
อืมเต็มช่องมือเลยบ้านี้เอ้ยหักเลยขวะนี่โอ้น่าทานอืม
หมดตาหรอก
ไปกีรดกับเกลือ
บุกเรือไหมจะไม่ใช่หรอก
นะ
บุกเรือ
กี้อย่างเจ้าได้บ่น่าทานเหรอนี่เจ้าจะปะดู <laughs> มาถึงจะปะคอตาย <laughs> พี่มาถึงปะคอตายคอตกใจตายซ้ำครับเป็นอาหารการกินครับ อืม
แล้ว
แล้วบะขาก็บ่ได้กิน
บอกอะไร
อืม
แล้ว
ยังไงนี่ปลาคอเขากะสามตัวอยู่นี่นี่เนาะ
อืม
นี่ครับ เผาไฟมาทานรอชิมเดี๋ยวไปเอาหมูแดงให้สาธิตก่อน
ยังมันยัง
อืมมา
อ่า ฉันจะฟ้อนนะ
สุกแล้วครับ เปิดเด้งโอ้ย มาเปิดปลามาขวนทั้ง
เอาดิ เอานึกว่ามันใหญ่ฟ้อน โอ้โห
ไอ้สัตว์ ตาดา
ป๊าดนี่อะไรเนี่ย
เหี่ยวกันสิโอ
ป๊าด้
ย
โอ้โห
หลายเที่ยวไปเลยอ่ะ
อมมากเลยอะหอมทะลุจอเลย
นี่เกี่ยวไปแล้วนะมันตั้งแต่นั้น
เอาติดเดี๋ยวเอาปิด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 ไปก่อน
เกี่ยวไปก่อนครับ
ปิดไปก่อนเด้อค่ะเด้อล้อเข่าสุก
หนึ่งเขากันยังไงคักเงี้ยเนี่ย
ปาด
หอมมันหัวเลยสูตรสาธิตเลยเนี่ย
เป็นตาแซ่บเนี่ย หอมมากเลยเชฟสาธิตนะวันเนี้ย
สุดยอดเลยดีป่ะ
อือหือ
ขนาดถึกละขนาดถึกรักยำตรงเลยเนี่ย
ชื่อหอมด้วยเนี่ย
อืมทานนะทาหนึ่งเขากันให้ฉันไม่กินในเบิ้งนะครับเนาะฮะสุกเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
อ้าวเราไม่กลับอะ
แจ้งอยู่แล้ว
เหรอ
โทรศัพท์ชัดนะมันแจ้งอยู่แล้ว
เอาเหรอโทรศัพท์เธอแจ้งเหรอสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
แบบนี้ครับ
แล้วดียังอยู่ดิ
เอาตี
คำเหมือนตื่นตาเลย
ไหนไหนไหน
เอามาเปิดมันกันนะ
เปิดเบิ้งนะ
สุกแล้วครับพี่น้องครับปลาที่สาธิตมันเบือนมาจากไอ้หน้าเก็บ
เธอเอามาถูกข้างหรือเปล่า
เก็บฝั่งนี้สิ
เปิดข้างไหน
จะมาปึกเทเนี่ย
สาธิตเสียปุตาที่ไปจัดการดิอะปะท้อคือกล้าว่าเมียออกซื้อวะ
นี
โอ่้
โอ
โอ้
้
สามตัวเลยทีเนี่ย
สามตัวแล้วปลาเบือนเนาะ
ปลาบืนทีเนี่ย
ปลาเบือนสามตัวแล้วครับ
ปลา
ฝีมือสาธิตอะไรเนี่ยจะเล่นมันคนขั้วบ่
ปาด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 
เออ
นี่ครับเอ้ยหอมทะลุจอวะครับ
อือหือสาธิตสาธิตเอ้าช้อนนะเอาข้าวเหนียวไปนะสาธิตนะอือหือ
อือหือ
นี่เปิดกล้องข้าวเหนียวกันค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอด
เอาข้าวเหนียวไปไว้ฝั่งนั้นนะขออนุญาตนะคะเออสาธิตตั้งสิไปเลยมาสาธิตมันฮ้อนเด้อเอาซ่อน
สุดยอด ข้างไฟไปข้างไฟเบิดเลยมันอบอยู่ในหัน
โอ้อันนี้แจวแจวแจวน้ำเสนอแจวค่ะ
อืม
เกี่ยวยังไงมันกันนะ
เห็นอยู่บ่นี่แจ้งอยู่บ่
เอออ่าเจียวอันเจียวบะแดง
แจวอ่อนแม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 น
เอาหมดแดงให้สาธิตว่าสัน
อือหือ
นี่ครับ
ปาดอ้าวค่ะ
นี่นี่
เอ
ปา
อ
ดข้างไหนเอา
อ่าทานเถอะวะ
เอาเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
มีตักแล้วนะครับเออ
เออตักแก้วเดี๋ยวขยับเจ้าไปทางสาธิต
โอ้หมูแดง เกาะกันเป็นพวงอยู่
อืม
อ
อือหือเอาไปทางสาธิตเลยลินแขนยาวอยู่
ืม
เอา
เอ๊ะทำไม
อืม
หอนในปอเลยปากโปเลย นี่ครับปลาบืนครับมันคักมันเนี่ย
พ่อครูมีผักวะเดี๋ยวหาผักมากินกันเด้อ
ฮะ เดี๋ยวจะไปนะมันอยู่นี่ไหนรสชาติ
อือหื อ นี่ขออนุญาตใส่มือแล้วค่ะเด้อมันฮ้อน
รสชาติเป็นไง
อืมบ่แทบมันก็จะ
เป็นยัง
มันมีนี่
แก้ว
บึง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 ปลานะปลาบืนมันสิหวานซ้ำไหนเด้อค่ะได้อขออนุญาตซิมนะซิมเนื้อมันก็ได้นี่เด้อ
อืมเอา อืม
อื
ให้รสชาติ
ม
การมัก
อันนี้อันนี้คือยังไม่จิ้มน้ำจิ้มนะ
การมักของสาธิต
หวาน หอม แต่ว่ามีข้าง
อืมอืม
อืมอันนี้น้ำใส่เจ้าบัดเนี่ย
อืม
ผมมักสุดยอดไปอะ
อืมอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอคนเดียว
บ่มักสุดยอดบ่
สุดยอดเหรอ
เอื้อยเอื้อยมากผักเอื้อย
ผักอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
เอื้อยคนเอา
ผักอยู่ฝั่งไหน
เคลียร์เบิ่งเคลียร์เบิ่งสาธิตใส่พัก
หาผักบ่พ่อ
สาธิตใส่พักคู่หนึ่งพุ่น
ขออนุญาตเอาผักด้วยค่ะ
บ่ต้อง
ผักอยู่ข้างนอกข้างล่างเพีย
บ่ต้องถามบ่ต้องสืบ
อืมคนมากินผักเนาะ
อืม
อื้อหือ
สุดยอด
อู้
ห่อนห่อน
เตรียมได้น้ำเลยแซ่บครับ
อืม
มาเลย
อืม
ไป
เตรียมความกินหรือเปล่าเนี่ย
ใครอยากกินมหาสาธิต
อืม
อืม
ได้
อาเชียนสาธิตครับจะกินจังบอกเพราะแต่ยางออกไปนี่ได้รวด
อยากกิน
ผู้บ่าวอย่างคือหมานแท้
อยาก
อืม
อยากกินอยากกินอยากกินอย่างไก่ได้ปลาแหลกว่ะ
เออ
อืม
อืมหมานคักนี่เนี่ย
อยากยังบอก
คือหมานได้สาธิตเจ้าอ่ะ
อืมคนมันเนาะเสียนแล้วเว้ยเนี่ย
ฮะ
มันมันเนาะ
อืมเบิดตำบลแล้วเว้ยเก่งก็มัว
อืม
มันก็ผู้สาวผู้สาวคือประมาณนี้
แก้ว
ไม่เลือกบ่อืมอืม
ผมผมหมดเลย
ครับ เราต้องหาพุงปลานะ
จิบปั๊บอืม
ขออนุญาตกินอืม
มาทาน
แต่ที่
โอ้โหโอ้โหอย่าไปกินไม่เอาไปยิงมันสีหนาวมันจะพิษกำเลย
เอาเลยแหละ
สามตัวมีสามตัว
เอาเลย
โอ้เพิ่นเอาพุ่งปลา
หูจากของแซ่บซะแล้ว อือหือ
อืมจะไปหากินมันสีหนาว
เดี๋ยว
อือหือของโฮมหลายอยู่
เจ๊
อืมครัวกับมี
เจ๋ว
อืม
ว่าใจ
อืม
อาจิตว่าใจ
ย่านอย่างเนาะเพราะว่าเหมือนเนี้ย
อืม
อืม อืมครับ
เจียวปลาเดอืมเจียวหมูแดงเนาะ
แกงหมูแดง
เจียวหมูแดงก็สุดยอดครับพี่น้องครับนะหมูแดงเต็มอยู่ซ้ำจะได้กินมาธรรมดาได้เกี่ยวเลยนี่หมดกว่าอยู่วันสันเนี่ย
ไปหาอยู่จากครั้งเหรอฮะ
หามาให้สามพันก็มาผสมผสมอยู่
เออ
เสียปุ๊บไปหาอยู่สามครั้งคุณ
อันอืดเนี่ยหมูแดงยามเลย
อืม
อืม
มันมือดอกใบมันเดือมอง
อืมคุ้มคุ้มค่ะคุ้ม
ใส่บ้างกันนะโอ้ยผงปลา
หวนหวนแต่ว่าลิ้นเป็นคนมากกินผักเลือกก็จะมองไม่เห็นพุงเท่าไหร่นะ
อืมอืม
อ่าอืมอืม
โอ้
โอ้ยคำใหญ่ๆเลยปลาคอหน้าเสียครั้งเนาะ
อืมปลาบืน
ปลาหน้าครับปลาบือหน้าออกจากสา
อื ม
เป็นไงครับปลาต้องใส่มันจะขอบเดียวกันนะมันตัวซ้ำกันเนาะ
ไงเนี่ย
ขอบเดียวกันครับปลานี่แม่เดียวกันเออปลาแม่เดียวกันครับเออปลาแม่เดียวกันอาทิตย์
แมนเดียวรุ่นเดียวกัน
ออกพร้อมกันอืมรุ่นเดียวกันขอบเดียวกัน
ปลาแฝดปลาแฝด
อืม
ผักผักอยู่ข้างล่างนะคะ อือหือถ้าสาธิตคือเฮ็ดเป็นสาธิต
อ่าสูตรเด็ดเด้
บ่ได้ทายให้เบิ่งสาธิตบอกมาทายอยู่ลิ้นบ่ได้ทายแต่ว่าทายลง TikTok อยู่เด้ลิ้นทายทอดสดลง
อืม
TikTok นะคะถ้าบ่ได้ได้เบิ่งนะ
อืม ทราบจะได้กินครับตั้งแต่ไปอันถามอะไรตั้งแต่เที่ยงฮอดที่สองทุ่ม <laughs> เมนูเด็ดกินอย่างไรจังหน่อยเออนะ
ว่าเองไม่ได้ฉันอ่ะ
ได้ว่าก็ได้ดีอ่ะ
เด็ดเด็ดว่ะ
อืม หอมมากเลย
อืมมาซอยไปเบิ่งสิจกเบิ่งตามจังหวะกันนะ
อืมเดี๋ยวๆอืม
หมอนี่นี่มาเกี่ยมันนี่ไหม เนี่ยจองแต่ใส่เอากินรถฉันไม่อยากหนาวอ่ะ
อ๋อ
จอตาเนี่ยนั่นจอเกียมมันเนี่ยนี่เกียมมันเกียมมันบ้างเนี่ยก็ว่าอันมองเสียบมันอยู่เกียมนี่ครับพี่น้องครับเกียมปลานี่สุดยอด
อืม อื้อหือ
มาต่างกันกับอันใส่มันได้ดิ
ในแก้มมันเนาะ
นี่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 เกียมปลา
อืมอืมอืม
เยี่ยมมันเดี๋ยว
อือหืออืมเอาสาธิตเอา
อืมนายสาธิตได้สาธิตนะ มานะโอ้ยเกียมบักใหญ่เลย
แก้มกับตาเอาสาธิตเอา
เอาเลยเลย
เอาแก้มสาธิตเอา
ปลาขอกนี่ใช่ไหมมันตัวใหญ่ครับฮึบนี่สุดยอด นี่นะครับหามากับมือครับคุบมากับมือ
ป๊าดบืนแล้วบืนอีกดิคือเห็นในคลิปคือคุกคักหลายเทื่อแท้
โอ้ย ตอนไปโมเห็นเลยไปพอมันจะแม่นอัน
นี่ใส่นี่
เอาบอกพี่เอาฮะ
มา
อืม
มันจะแม่นอันเทวดาเพิ่นเห็นใจเขารักยามตรง
อืม
เพิ่นได้ให้ปลาบืนมาสามตัว
ป๊าดบืนกับบืนพร้อมกันเนาะบืนกับบืนใส่เดียว
ปลาจะได้มาบืนคักบืนแน่เลยมันตะเคียนมาบืนรัดทางรถโอ้ย
โอ้คือหมานแน่สาธิตหมานผิดปกติเนี่ย
มานี่แหละเว้ย
โอ้ยคนหวานเสี้ยนแล้วเอ๋เนาะ
โอ้ ป๊า
อืม
ด
ปตะก้าวขาออกจากเฮือนตอนนี้จะกินหยังมามาโหลดเออ
ไปตกกุ้งกุ้งก็ได้ไส้เดียวกัน
เอออยากกินหยัง
ไปไส้เบ็ดปลาคออยู่นะสาธิตก็ไส้เดียวกันอีก โอ้ยสุดยอดดิ
ปตะอยากปตะก้าวขาออกจากเฮือนนะแม่นหนวดมานหนวดอยากกินหยัง
อืม
อยากกินหนัง
อืม
อืม
บอกบอกคิดอะไร
อื
เออกินหยังบอกชิดโหลดอืม
ม อยากกิน ปูทะเล ปูมาทะเล
อยากกินปูทะเล
อืม
สาธิตจัดให้
จัดให้นะ
เออ
อืม
เดี๋ยวจะไปล่ามาให้ปูมาบ่
เอา ปูมาปูมา
โอ้เอาแม่ใครเนาะ
อืม
เอาตัวเอาตัวตัวแม่เนาะมันจะใครหลาย
อยากกิน อยากกิน
จัดไป
อืม
แล้วจะพาสาธิตนั่งรถไปทะเลนะครับ
อืม
ไปหาจับปูม้ามาให้กินเพิ่นอืม
อยากกิน ขอท้านะสาธิตนะสิมานนี่ดีบ่
เอ้ย
สมคำเล่าลือล่ำลือหรือเปล่านะ
อยากกินหยัง
อืม
มาทาน
ผักตัว
ตะเก่าออกจากเฮือนน่ะได้กินโหลด
อืม สาธิต
มันมีแต่แขมันมีแต่แขหั่นละอย่ามันกินข้อเอา
แซ่บ แซ่บบ่กล้ากินเด้ออืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก้มปลาแก้มปลาฟังนี่ฟังนี้ใส่
เออ ฟังหุ่นอยู่ฟังหุ่นมัน
เดี๋ยว บอสิฟังนี้อย่างนี้
เปลี่ยนมาโลด
หักคอมันเฮ็ดหยังอื้อื
ค อเบิ้นเดี๋ยวงอมึงกินน้ำ
อืมอืมเดี๋ยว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 ไปเอิ้นลูกกัน
เอาแก้มมาเบิ่ง
ปาดนี่นี่นี่แก้ม
ปาดแก้มปลาหน้าจะได้ไม่ใหญ่แท้
โอ้ยอือหื
ปลานี่ประมาณ
อ
ปลาสามตัวนี่อยู่สานี่ประมาณ เกือบสองปีอะที่ตัวใหญ่สมัยเกือบสองปี
ปา
เฮ้ยมึงสัวคักแล้วมึงมาเบือน
ด บืนถึงย้ำไม่ดิ
มาเบือนถือกันเสี้ยนปลาคักมาเนี่ยมันให้รู้จักมืออะไรโอ้ยเบือนไปใส่กับบ่เบือนมาเบือนผ่านหนาเสี้ยน หาปลาเลยนะ
บืนพันน่ะ มอเตอร์ไซค์เลยป๊าดอยู่กลางโคกเลยแม่นน่ะกลางถนนเลยนะคะตรงสุดท้ายน่ะ
อืม นี่มาอยู่มามาเบือน
สัวคักเนาะ
มาเบือนตัดหนาเสี้ยนปลาได้เนี่ย
อืมสัวคักสัวแน่
อ่ะตอนนี้ครับเออหัวน่องหัวมวนกันครับเสียบครับหิวอืม
แซ่บแซ่บแล้วแซ่บอีหลี
เดี๋ยวเวลาไปกินแล้วครับพี่น้องครับนะฝากติดตามด้วยนะครับ
แซ่บแซ่บ
คลิปต่อไป พวกเราจะไปทำอะไรกันนะครับฝากติดตาม FC นะครับนะกดติดตามกดกระดิ่งกด
ครับ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน สู้ต่อไปกับภารกิจหาของอยู่ของกินครับ
อืม
<laughs> พี่น้องอยากได้ให้ไปหาอย่างบอกเลยครับเด้อ
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาครับ
อืม
เฮามันเสี้ยนอยู่แล้วครับ หาได้เบิดครับ
แมนค่ะ อืม
ประเภทอันสัตว์นี่ครับ บอกมาเลยอืมอยากกินหยังครับ
อืม
นี่ เราจัดให้ทางคำขอ เออ หัวที่เหรอเอามันเสี้ยน
เอออย่าหัวไม่ได้สไนด์สาธิต เราต้องทำหน้าตาจริงจังนะสาธิต
อืม
นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ คลิปหน้านะคะ
อ่านะ
ได้กินปูแท้ ได้กินปูแท้
มุ่งมากวะ
อืม
แล้วนั่งรถไปแปดร้อยหกสิบโล
อ่า
มุ่งหน้าเข้าสู่สมุทรสาคร ลงที่ปากน้ำนั่งเรือไปประมาณห้ากิโล เพื่อจะไปดักปูม้ามาให้เจดินและขี่รถกลับมา ภายในหนึ่งวันครึ่ง
โอ้หนึ่งวันครึ่งบ่
เดี๋ยว
ถ่ากินลิ้นถ่ากิน
กันรถติด โอเคครับ คลิปนี้ สวัสดีสิวีรัตน์ครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะ
บ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืมนี่ความทะลุจอเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผักกันฉันหาผักมากินกับก่อน
สุดยอด
เอาบักเกลือมากิน
มันต้องมีผักกาดขาว
ผักกาดผักกาดเนาะผักกาดเนาะอืมนี่ผักกาดนี่
ผักกาด。